สวัสดีค่ะ Walk One Day with น้องโบนิตากลับมาแล้วนะจ๊ะคุณเพื่อนวันนี้ก็คือแบบจะพาทุกคนไปเที่ยวศรีษะเกษนะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แบบ มันเลิศมันปังป้าเพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจเอาของไปส่งให้คุณนาค่ะ และระหว่างทางเนี่ยโบจะพาทุกเพื่อนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอุ๊ย จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปกินไปช็อปไปชิมร้านไหน แล้วก็วิวบรรยากาศข้างทางจะสวยประมาณไหนนะ เพื่อนๆต้องรอดูคลิปนี้กันยาวๆเลยเนาะว่าแบบ เออจะมีอะไรอร่อยอร่อยแล้วคือร้านที่ไปเนี่ย จึงแน่ จึงแน่เธอจ๋าจึงแน่เธอเอ๋ย จึงปรึงปึ้งปังแน่นอนโบ confirm confirm เลยเด้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแวะร้าน Cook and Coffee นะคะร้านแรกแล้วก็ จะขับไปเรื่อยๆนะ ระหว่างนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็จะไม่ถ่ายเนาะถ้าไม่ได้แวะอะไรแล้วก็จะพาทุกคนไปดูทุ่งนาสวยๆบรรยากาศแบบเลิศๆแต่ว่า เราน่าจะไปถึงเย็นนะอาจจะไม่เห็นอาจจะมืดอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องโบด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยเราจะไปถึงที่นู่นอ่ะ กี่โมง ถ้าสมมุติถึงไวนะเพื่อนๆจะได้แบบเสพคอนเทนต์แบบยาวๆเลย แต่ถ้าสมมติไปถึงค่ำก็อาจจะไม่มีอะไรเนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอดูว่าเราจะแวะร้านแรกเป็นร้านไหนนะคะ แล้วเจอกันที่ร้านที่หนึ่งจ้า โอ้ยทุกคนแบบ รถดีมาก รถดีคืออะไร รถดีก็คือรถนั่นแหละ <laughs> เฮ้ย <laughs> รถก็คือไม่ติดเลยวันนี้ เหมือนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ป้าแล้วก็ทุกคนก็น่าจะกลับเข้ากทมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแล้วจ้า แล้วแบบบรรยากาศคือดีมากอะเพื่อนๆดู นี่ดีมากบรรยากาศโคตรจะเลิศ โคตรจะเลิศค่ะคุณน้า นี่จ้า กำลังเดิน แล้วเมื่อตะกี้นะทุกคนแหม่มอะให้เราเลี้ยวเข้าวัดด้วยตลกมาก ถึงแล้วจ้า
อ๋อดีแล้วอยากปะใช่ไหมมันมันมัน
นี่ทุกคนดูวิวสวยมาก วิวยังไง เออ นี่ประมาณนี้ วิวคือสวยมากอะแบบ อยากเอาไปทำหน้าปกคลิปเลยอะ ได้ไหม ไม่รู้ได้หรือเปล่า อาหารน่ากินมาก น่าอีสระอีทมากทุกคนดูว้าว นี่ ข้าวผัดตำปูปลาร้าและนี่คือลาบ แล้วคือห้าสิบบาท เอ้ยร้อยหนึ่ง อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ร้อยแปดสิบ คือกินกันสามคนอิ่มอะคิดว่านะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคน นี่ เมนูแรก ส้มตำมะละกอส้มตำแซ่บเปล่า ขอดู อืม ปลาร้านัวมาก โคตรจะเลิศขอชิม ข้าวผัด โชคดีมากเลยที่เรามาแล้วแบบร้านยังไม่ปิดอ่ะ อืม อืม ข้าวผัดแบบดูแฉะๆแต่อร่อยนะทุกคน เนี่ย อืม อร่อยเลย อร่อยมาก เนี่ยลาบกับข้าวผัด อืม ส้มตำ อืมอร่อยมาก โคตรหิว ยังไม่ได้กินข้าวเลยเป็นข้าวมื้อแรกของวัน ได้ อืม ปฏิบัตินับตัวกุ้ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้ายี่สิบตรงนี้นี่ นี่นะครับ ทุกคนโอ้สวยมาก นี่ดูเพื่อนๆ สวยมาก ใครที่มีโอกาสนะคะ มีโอกาสก็คือมากันได้เลยนะคะ เป็น Cook and Coffee Cook and Coffee จะเป็นแบบนี่ จะเป็นแบบนี้เลย วิวหลักล้าน อาหารหลักร้อย มีอยู่จริง มีอยู่จริงไม่จ้อจี้ นะจ๊ะดูดู นี่แอบแอบ แล้วดนตรีก็คือ พี่ๆเขาร้องเพลงเพราะนะทุกคนอาหารก็อร่อยมาก แล้วก็ราคาไม่แรง คนอันนี้ก็จะเป็นแบบมีแบบศูนย์ขายของที่เป็นฝีมือผู้ต้องขังด้วยนะ มีเสื้อมีอะไรอ่ะ สวยมากอะดู ภาพวาด ภาพวาดก็มี เมื่องานฝีมือใดๆโอ้โหภาพวาดคือสวยมาก โอเคร้านที่หนึ่งของเราก็ประมาณนี้นะคะ ร้านที่หนึ่งก็ประมาณนี้ก็คือโบมาแบบด้วยความที่โชคดีมากๆมาปุ๊บก็คือ ได้กินเป็นโต๊ะสุดท้ายเพราะล่าเพราะล่าเพราะว่าเขาจะปิดแล้วประมาณนี้แต่ว่าวิวก็คือดีมากแบบวิวหลักล้านไม่เกินจริงอะทุกคน ชอบสุด เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนั่งรถยาวๆแล้วอาจจะไม่ได้แวะที่ไหนแล้วเพราะว่ามันดึกมากแล้วเนาะทุกคนก็คือเปิดโลกมาก เปิดโลกมากเราไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคาเฟ่หรือมีอะไรของ เอ่อที่แบบใช้ผู้ต้องหาแล้วแบบพี่ๆเขานิสัยดีมากๆทุกคนแบบสุภาพทุกคนเลยและสำคัญอาหารโคตรอร่อยวิวก็คือโคตรดีแบบ อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะเพราะว่า เหมือนเขาบอกว่าเงินที่ที่ได้เนี่ยเป็นเงินปันผลเนี่ยก็จะแบ่งให้พวกพี่ๆที่เขามาทำงานด้วย โครงการนี้คือดีมากๆคือแบบสามารถสร้างอาชีพอะทุกคน สร้างอาชีพแบบเหมือนสมมติเราออกไปใช่ปะเราก็ยังมีอาชีพติดตัว แล้วเราก็มีแบบได้เจอผู้คนได้พบเจอผู้คนเหมือนแบบเป็นการฝึก skill ที่แบบ อาจจะหาไม่ได้ในชีวิตประจำวันเราเลยก็ได้โบก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคที่นี่ก็คือควรที่จะมาโบก็เลยมาแล้วสรุปก็คือประทับใจสุดๆแล้วตรงนี้ก็มีวัดด้วยนะทุกคนแต่ มันเย็นแล้วก็เลยไม่น่าจะได้ไปก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันว่า เราจะไปที่ไหนกันต่อแต่ที่แน่ๆนะโบว่านะอาจจะไปกินแบบ แถวศรีสะเกษร้านเด็ดร้านอร่อยอะไรเงี้ยเอออาจจะไปนะ ใช้ว่าว่าอาจจะแต่ขากลับเนี่ยอาจจะแวะหนึ่งร้านเดี๋ยวจะแวะโบอยากกินเบอร์เกอร์ของฟาร์มโชคชัยสี่มากมันอร่อยอร่อยสุดแต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ตามดูวัน ที่สองกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊าย ร้านไส้กรอกอีสานก็แวะร้านไส้กรอกอีสานสักหนึ่ง ฝนก็ตกทุกคน โอ้ ฝนตก ก็เลยแวะซื้อไส้กรอกอีสานสักคำ แต่น่ากินมากเลยนะ น่ากินมาก มาแล้ว เมื่อกี้แวะร้าน ไส้กรอกโบจำไม่ได้ว่าร้านนี้หรือเปล่าที่เป็นร้านคุณลุงอ่ะกิน ตอนนู้นอ่ะ แต่รสชาติอร่อยมาก และที่สำคัญมีน้ำจิ้มด้วย แต่ว่า ตอนแรกคิดว่าใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแหละ น่าจะไม่ใช่คุณลุง เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่นัวเท่าร้านคุณลุงจะนัวกว่านี้อันนี้จำไม่ได้วันนั้นนะโคตรอร่อยคืออร่อยมาก กินกับพริกทุกคน น้ำจิ้มแต่น้ำจิ้ม แซ่บอยู่นะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอ มื้อต่อไปว่าเราจะกินอะไร เพื่อนวันที่ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยจ้าวันนี้ก็คือ กิจกรรมแน่นเวอร์เหมือนกัน ไปแบบทำกิจกรรมเยอะมากแต่โบก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูเลยก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวรอดูวันกลับพรุ่งนี้อาจจะพาไปเที่ยวทุ่งหรืออาจจะมีไปผาหมออีแดงถ้าตื่นไหว ซึ่งโบคิดว่า ตื่นไม่ไหวแน่ๆ คิดไว้แล้วว่ายังไงก็ตื่นไม่ไหว <laughs> ก็เลยอาจจะมาเป็น vlog ปิดไปเลย เนาะเพื่อนๆเนาะก็วันกลับว่ามีอะไรกันบ้างอาจจะพาทุกคนไปเที่ยวทุ่งเที่ยวนาเที่ยวป่าเที่ยวดอยหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะก็ เจอกัน วันพรุ่งนี้ สบาย สบาย สบายยิงยิง นี่ตื่นเช้า อืม ตื่นเช้ามากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเด็ดใบกะเพรา ไปเก็บไปทำกับข้าวซะหน่อยที่บ้านต่างจังหวัด ป้า ป้าทำอะไรอยู่ เด็ดใบกะเพรากันเพื่อนๆ นี่ จ้า ไปจ้า กินน้ำอุ้ยโตให้มือกันละ มา อ่า <laughs> เก่งจัง อยู่ shake hand shake hand สอง เยอะอย่าง เน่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  เน่นะ ไอ้แต่มือลิเออ นี่ละ เออ พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องแล้ว วันนี้เป็นวันกลับนะคะทุกคน แวะมาซื้อไส้กรอกอีสานอีกแล้ว มาที่นี่ต้องชอบกินไส้กรอกอีสานไม่รู้เป็นอะไร เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ทุกคนเลื่องชื่อลือชาว่ามันอร่อยแล้วเราก็เป็นคน lover ไส้กรอกอีสานอยู่แล้ว แต่ที่กทมก็คือหากินยากมาก อ่ะ มาดูกัน ลองกิน ผลิตฟู้ดประเทศ ไส้กรอกอีสานมาแล้ว แต่เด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 แต่เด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  เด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 
ใต้คลิป
อืม น่าเสียบเนาะ
ใต้ได้นะแต่ว่าเอาลงไม่ได้
อืม มันไม่ใช่เจ้าลุงคนนั้นอะ อืม อืม เสน่ห์ของอันนี้ก็คือพริกต้องเผ็ดนิดนึง ใช่ป่ะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันว่าร้านต่อไปเราจะไปร้านไหน ปิ้ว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  มาแล้วนะฮะ วันนี้แหละแวะกันที่ร้านข้าวต้ม จะเป็นมื้อเย็นก่อนกลับบ้าน อร่อยนะทุกคน ถ้าอยากมาลองลองได้ ร้านอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ ลอง search Google Map ดูว่า ร้านข้าวต้มน้องจูน อร่อย โอเคทุกคน มื้อนี้กินอิ่มแล้ววันนี้ก็คือตอนเย็น เอ้ย กลางคืนแล้วเนาะกำลังจะกลับเข้าสู่กทมแปลว่าอะไรอะ อีกประมาณกี่ชั่วโมงถึงกทมคะ โซเฟอร์ อีกกี่ชั่วโมง ประมาณสองชั่วโมง อ๋อ ชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าก็อาจจะจบ vlog ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่น่าจะไปไหนแล้ว เพราะว่าจะกลับบ้านก็ไปนอน เพราะของเยอะมากข้างหลังจะต้องยกของลงอีกทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิป vlog ประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Bonita Channel นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โบลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วหูอื้อมาก หูโคตรอื้อเลยอะแบบ ขึ้นรถขึ้นเขาลงเขาจนหูอื้อไปหมดแล้วตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ ไปนอนก่อนนะทุกคน บาย